ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาทำเป็น vlog แล้วกันเนาะ what I eat in a day นะคะ แบบกักตัวเวอร์ชัน โควิด 2025 สายพันธุ์ใหม่ มันต้อง boost สักหน่อยเนาะ มันต้อง up level สักหน่อย เพราะว่าไม่ได้ติดมา 3 ปีแล้วนะคะ ก็จริงๆอะไม่ติดก็ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็เรามาลองตัวกันเลยนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ฉันก็ติดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็กักตัวอยู่นะคะ แล้วก็คือเหงาด้วยประเด็นไม่ใช่อะไร คือเหงา กินแล้วก็นอนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมตรงนี้คือมันเหงามาก แล้วก็วันที่ผ่านๆมานะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวแปะรูปให้ละกันเนาะว่าแบบว่ากินอะไรไปบ้าง แล้วก็มื้อเช้าทุกวันแทบทุกวันที่ผ่านมาก็จะแบบเป็นโปรตีน shake อะไรเงี้ยเพิ่มแบบโปรตีนให้ร่างกายขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากเปลี่ยนบ้างเพราะว่ากินมา 4 วันติดต่อกันแล้ว วันนี้ก็จะเป็นนี่ไข่คน2ฟองนะคะ แล้วก็มีขนมปัง ไก่หยอง อันนี้ก็จะมีแบบมันเป็นของอาหารคลีนเนี่ยขนมคลีนอะไรเงี้ยก็จะมีโปรตีนอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะทุกคน เย่เดี๋ยว ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมื้อต่อไปจะมาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ด้วยครับผม มื้อกลางวันวันนี้นะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเมนูประจำนะคะ ก็คือวุ้นเส้นแห้งหมูค่ะ เย่มากินกัน แล้วก็มีขนมมื้อบ่ายนะคะ เล็กๆน้อยๆก็คือ overnight oat นะคะผม แล้วเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอาการดีกว่าว่าโควิดรอบนี้เราเป็นยังไงบ้างแบบเร็วๆเลยก็คือรู้สึกว่ารอบนี้ไม่ได้เป็นหนักเท่าที่เคยเป็นที่ผ่านมา เจ็บคอไม่ได้เจ็บคอบาดลึกเหมือนที่เคยเป็น มันจะเป็นเจ็บคอแบบระคายคอแบบคันๆคอมีเหมือนมีฝุ่นอยู่ในคอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็เลยไม่ได้แบบว่าเอะใจว่าเราจะติดโควิดแต่พอวันตกดึกของวันนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอาการเริ่มมาแล้วมันเริ่มแบบเริ่มเป็นหวัดและอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาก็เลยลองตรวจดูว่าใช่ไหมก็คือใช่เป็นโควิดนะคะแล้วก็อาการมันจะเป็นแบบคนเป็นหวัด โชคดีที่อาการน้อยผ่านมา 3-4 วันแล้วคือวันแรกๆโอเคอาจจะยมหนักหน่อยอาจจะเป็นหนักหน่อยแต่ว่าทั้งแบบคัดจมูกเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มมา 3-4 วันแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นทั้งอาการเจ็บคอแล้วก็คัดจมูกมีน้อยลงน้ำมูกมีแบบน้อยเหลือน้อยมากแต่ว่ายังมีเสียงแบบอุอีอุอีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะหายดีแล้วแล้วก็ขออภัยในสภาพที่มันยมมากๆด้วยตอนนี้นะคะโอเคก็โควิดรอบนี้ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวไปรอดูมื้อเย็นนะว่าเย็นนี้จะกินอะไรครับเย้มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะก็จะเป็นสเต็กไก่ spicy ค่ะแล้วก็มีสลัดผักด้วยครับผมไปกินข้าวกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดใจคอมเมนต์ด้วยนะคะเผื่อแบบว่าพรุ่งนี้จะมาทำอีกแต่ก็คิดว่าน่าจะทำนะเพราะว่ามันเหงาไม่มีอะไรทำเนี่ยมันได้แบบถ่ายคลิปได้แบบทำนู่นทำนี่นะคะทุกคนเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย